สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลปีที่ สามทับหนึ่ง กลับมาพบกับคุณครูก้อย คุณครูละออทิพย์ขุนทศอีกครั้งนะคะ เพลงที่เด็กๆได้ฟังไปเมื่อสักครู่นั้น ชื่อเพลงว่า พรปีใหม่ค่ะ เด็กๆพอจะเดาได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยวันขึ้นปีใหม่ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันนั้น วันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปฟังนิทานกันก่อนเลย
นิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันปีใหม่ เรื่อง Happy Kids ภาพ นพดล กำจรไพศาล กุ๋งกิ๋งแสนเบิกบาน เตรียมแต่งบ้านไว้รับรอง รวมมิตรญาติพี่น้อง ร่วมฉลองส่งท้ายปี แม่เตรียมซื้ออาหาร ทั้งคาวหวานจัดเต็มที่ ผักผลไม้เลือกอย่างดี พ่อช่วยชี้เดินเพลินใจ ยามค่ำสองข้างทาง แสงพราวพรางสว่างไสว ระยิบระยับประดับไฟ สวยจับใจรับเทศกาล รุ่งเช้ารีบช่วยกัน ขมีขมันตกแต่งบ้าน สายรุ้งประดับงาน ยิ้มเบิกบานรอเวลา ทุกคนอิ่มเอมใจ ญาติใกล้ไกลมาพร้อมหน้า พูดคุยกันเฮฮา กินอิ่มหนำสำราญใจ มาถึงช่วงสำคัญ ลุ้นของขวัญวันปีใหม่ กุ๋งกิ๋งยิ้มดีใจ ได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง เที่ยงคืนใกล้เข้ามา นับเวลาเตรียมฉลอง ทุกคนคอยจ้องมอง สี่ สาม สอง พลุพร่างพราว สวัสดีวันปีใหม่ ทุกข์หมดไปสุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร กุ๋งกิ๋งเริ่มตาปรือ แม่จูงมือส่งถึงหมอน หนูน้อยล้มตัวนอน หลับตาพริ้มยิ้มสุขใจ รุ่งเช้าตื่นไปวัด พ่อแม่จัดของเตรียมไว้ หนึ่งมกราคมขึ้นปีใหม่ บุญส่งให้ใจชื่นบาน อิ่มบุญอบอุ่นใจ เพลงปีใหม่ดังขับขาน ทุกคนยิ้มเบิกบาน สุขสำราญวันปีใหม่เอ่ย
นิทานจบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ สนุกกันใช่ไหมคะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ความเป็นมาของวันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกๆปี หรือวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่สากลของทั่วโลก Happy New Year เวลานับถอยหลังแล้วพวกเรา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปกันเลย คนส่วนใหญ่จะร่วมเฉลิมฉลองและจัดงานรื่นเริง สำหรับคนไทยนั้น แต่เดิมวันขึ้นปีใหม่ของไทย ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน ซึ่งเป็นวันสงกรานต์ ในวันนั้น คนไทยจะร่วมสืบสานประเพณีไทยด้วยการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ทำบุญตักบาตรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว
ต่อไปเป็นพนักงานของเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆวาดภาพงานปีใหม่ของหนูตามจินตนาการค่ะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย